เลขสุดท้ายครับ L สิบเจ็ด
L
L สิบเจ็ด
L สิบเจ็ด
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ครบแล้วเหรอ ครบยัง ตื่นเต้นอ่ะ ไหนใครทีมไหนบ้างอ่ะไม่ถามดีกว่า เดี๋ยวรู้เนาะว่าเชียร์ใครเนาะเชียร์ในใจแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเชียร์คนชนะ ขอทวน R ยี่สิบห้า ค่ะ
R ยี่สิบห้า
R ยี่สิบห้า ค่ะ
อ่า
แล้วก็ L สิบเจ็ด ค่ะ
L สิบเจ็ด
L สิบเจ็ด ค่ะ L สิบเจ็ด R ยี่สิบห้า ค่ะ ครบไหมคะ ครบแล้วเนาะ มาอ่านปากของฉันนะ
เราจะเล่นกันทีละทีมใช่ไหมครับ
ทีละทีมค่ะไม่งั้นจะงง
อ๋อ
ไม่งั้นจะตีกันไม่ได้เนาะ
เล่นพร้อมกันไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวให้เลือกหมวดก่อน อ่ะเดี๋ยวพี่ให้เลือกหมวดก่อน หมวดจะมีเป็นห้อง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 นอนเออห้องนอนกับห้องครัวนะคะ ห้องนอนกับห้องครัว
ปกติที่ระเบียงครับ
ให้เลือกกันก่อน ไม่มีสิวันนี้ระเบียงอ่ะไว้ไว้งานหน้า
อ๋อตากผ้าเขา
อ่าไว้งานหน้า
ตากผ้าที่ระเบียง
ตากผ้า
อ่าอ่ะห้องนอนหรือห้องครัว
ครับ
เลือกกันเอง
ห้องนั่งเล่นได้ไหม
ไม่ได้
เอา
ขอร้องล่ะขอร้อง
เขาเตรียมมาแค่นี้ ดื้อจริง
ขอโทษครับขอโทษ
ดื้อมากอ่ะ อ่ะ เอาห้องอะไรดีเรา ให้เลือกให้ให้ตัดสินก่อน
พี่ให้น้องเลือกก่อนเลย
ๆผมผมห้องครัวแล้วกัน
ได้ผมห้องนอนเอง
ขำเหมือนมีอะไรอ่ะ
เอาละ
คุณอย่าพิรุธได้ไหม
อ่ะ ได้ยัง
ได้แล้ว
เป็น
ฝั่งน้องบาสเป็นห้องครัวฝั่งคอปเตอร์เป็น
เป็นห้องครัว kitchen kitchen นะคะ
ฝั่งคอปนอน
เป็นห้องนอนเดี๋ยวจะบอกว่าฝั่งน้องคอปเนี่ย
ครับผม
จะมีต่างชาติหนึ่งคน ฝากน้องดูแลด้วย
ได้ครับ
ภาษาดีพี่รู้
ฝั่งผมก็มี
ภาษาดี มีใช่ไหม
ฝั่งผมก็มี
อ่ะ
อ่า
เราจะอธิบายเขายังไงดี
เรา เรา yes no okay thank you sit down please ได้
แล้วเขาจะ อ่าน โอเคโชว์โอเค thank you sit down please นะคะ
อืม
เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะมีทีม งานไปกระซิบแล้วกัน
so we I have to guess I I have to guess a word. So you guys will and you have to uh, do anything
โอเค ถ้าเกิดว่าไม่ได้ยังไงก็ผ่านให้คนต่อไปไปก่อนเลย ถ้าเกิดว่าทายไม่ถูกนะคะโอเคนะ
ได้ครับ
ซึ่งเรานะคะจะมีเวลาจับเวลาให้ทีมละสองนาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคำไหนไม่ได้จริงผ่านให้เพื่อนเลย ผ่านให้เพื่อนก่อนเลย วนกันไปให้ทุกคนได้ได้เล่นครบเนาะนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากทีมน้องบาสก่อนดีกว่า ห้องอะไรนะคะเมื่อกี้
ห้องครัว
ครัว
ห้องครัวนะคะอ่ะต้มยำตำแกงกันนะ
โอเค มาครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราขอแผ่นป้ายก่อน แผ่นป้ายว่ะ iPad เนาะ อ่ะเดี๋ยวขอเชิญพักก่อนนะคะอ่ะทีมนี้ก่อนเดี๋ยวขยับเข้ามา center หน่อยค่ะ อ่า โอเค ทีมบาสก่อนตรงไหนดีเอ้ย ไกลไป อ่าเอาฝั่งนี้เหรอ สวมเดี๋ยวให้น้องสวมหูฟังก่อน ถ้าหลุด เดี๋ยวทางเราจะชูนี้เนาะสมมุติคำว่านก พูดออกมาได้เพราะน้องก็ไม่ได้ยินเสียงอยู่แล้วพูดได้ไหม พูดคำนั้นได้ใช่ไหม พูดได้พูดได้เลยค่ะเพราะว่าให้น้องทายรูปปากเราเพราะว่าอ่านปากออกใช่ไหมเออ เดี๋ยวต้องมีคนบอกรักแน่เลยอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นอ่ะพร้อมยังคะน้องไม่ได้ได้ยินไหมได้ยินไหม อ่าไม่ได้ยินยัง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  เช็คก่อนเช็คว่าได้ยินหรือเปล่าตอนนี้น้องกำลังฟังหมูกระทะปักหมู อ่ะ มาเลยมาเริ่มยังจับเวลาหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
กระทะ
อ้าวคะแนนไปต่อต่อแถวต่อแถว
สวนน้ำ
ห้องครัว
สวน
ข้ามไหมข้ามข้ามก่อนไหมข้ามก่อนข้ามก่อนค่ะไปมาคนต่อไปค่ะ
จ๊ะจ๊ะจ๊ะ อะไรนะขอขอทีครับ
ผ่านก่อนไหมครับคุณแม่
จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
เอาถือว่าผ่านก่อนค่ะมาคนต่อไปค่ะ อย่างนี้เออให้เพื่อนช่วยได้ค่ะเพื่อนช่วยได้ค่ะ อยากช่วย
ช่าง สี สีอะคริลิก
ข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อนค่ะข้ามก่อนมามามาต่อเลยค่ะ ทำท่าเลยทำท่าเลยทำท่าด้วยเลยเออเออเออ
สิงค์
เออ
ล้างจาน
เออ
ทิชชู่
อ่า หมดเวลายัง สามสิบวิ โอ้โอ้เออ
จิ้มน้ำจุ้ม
เขาชงน้ำจิ้มแล้วอ่ะ
น้ำซุป ใส่ถั่ว
ผ่านผ่านมาอีกสิบวิสุดท้ายค่ะสิบวิสุดท้าย
น้ำส้มสายชู
อ่า ห้าวิสุดท้ายห้าวิสุดท้าย หมดยัง หมดยังหมดแล้วเหรอ หมดแล้วค่ะ Time out ค่ะโอเคได้เยอะนะเอาเปิดเปิดหูเปิดหู ขำมาก
อะไรอ่ะ
ขำใหญ่เลยดูดิ
เก่งไหม
จุ้มน้ำจิ้มก็มา
ก็จุ๊บ
จุ้มน้ำจิ้ม อ่ะของน้องเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราเราค่อยบอกคะแนนดีกว่าให้อีกทีมดีกว่ามาค่ะทีมน้องท็อปมาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวดูของจริงอยู่นี่
เรา เออ
ผมไม่น่าเลือกห้องครัวเลยเอาจริงๆ
ไม่ค่อยเข้าครัวใช่ไหมอยู่ตรงนี้ค่ะพร้อมไหมคะ สามสองหนึ่งไปค่ะ
เตียง
ว้าวเก่งมาก
ฮัลโหล โซฟา
เออ บอกเพื่อนหน่อยบอก
แชร์ ฮะ กิฟฟาริน อะไรวะ
เขาพูดภาษาอังกฤษเขาพูดภาษาอังกฤษ
หิน ดิน
ข้ามไหม
ไปก่อน ไปก่อน ได้ปะได้ปะ
skip skip มาต่อค่ะ
บัตรศพ
ว้ายไม่ใช่
ด่ากันทำไมเนี่ย พัดลม
เออมา
หมอนข้าง
อ่า
ผ้าห่ม เอ้ย
เฮ้ยทำไมได้เยอะจังเลย
ตู้ขี้เป็ด
ไปเลยมีด้วยเหรอในห้องนอนเขามีเนาะ
หนู รู ปู
ข้ามไหม
โต๊ะเครื่องแป้ง
อ่า ภาษาอังกฤษ
Can you do a gesture or something?
ใส่หูใหญ่
It's square, right? Television.
ลุ้นมาก
อะไรวะ
ให้คนต่อไปเลย แปลแปล
ฮะ ขอบคุณ ชอบหนู
ว้าว
อะไรอ่ะ ชอบหนูมาก ชอบดู
เขาก็ไปเวหลงตัวเองได้
เออ
แจกัน
ว้าวสามสองหนึ่งหมดเวลาค่ะ
ลมบ้าหมู ดีก็มามาว่าเราบัดซบ
เฟรม
ก็อ่ะ
พัดลม
พัดลมไม่ว่าแต่ปากเนี้ย เอาผิดอะไรอ่ะ
ไม่แล้วในห้องนอนเรามีบัตรซบ
คุณก็ไม่เท่าไหร่นะจริง
โอเค
เฮ้ย อุ๊ย
ผลคะแนนมาแล้วค่ะ
ผมผมค้างผมแป๊บนึง
ผมได้กี่คะแนน
ผมค้างคามากเลยอ่ะ คำ คำ คำที่เขาบอกอ่ะ
คำไหนเอ่ย คำที่ inter fan ใช่ไหม Friend ก็บอกพี่พยายามตะโกนมากว่าภาษาอังกฤษเด้อแต่ไม่ได้ยินหรอกเข้าใจนะคะอ่ะแบ่งทีมกันแล้วน่าจะน่าจะรู้เนาะว่าทีมไหนชนะนะคะนะก็คือน้องบาสหรือเปล่า
ผมได้เยอะไหมของผมได้เยอะไหม
บอกเลยว่าคะแนนสูสี
สูสี
สูสีสุดๆเลยนะคะแปดต่อสามกันไปเลย
จริงปะเนี่ย
แปดต่อสามกันไปเลยนะซึ่งแปดอยู่นี่
อ้าวเหรอไอ้จ้าจ้าจ้านี่มันไม่ถูกเหรอ
จุ่มน้ำจิ้มก็ไม่มีเนาะแต่ว่าอยู่ในครัวเนาะน้ำจิ้มเนาะ
เอาก็จุ่มน้ำจิ้มมันอยู่ในครัวไง
เอออยู่ในครัวเนาะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าน้องท็อปชนะค่ะทีม
ครัวจุ่มน้ำจิ้ม
เย
น้องท็อป้ค่ะ winner ค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
แล้วก็ทีมที่ชนะนะคะก็จะได้เป็นโปสเตอร์พร้อมกับลายเซ็นของน้องค่ะ
โอ้ย
แล้วก็ทีมที่แพ้ก็ได้โปสเตอร์เช่นเดียวกันค่ะแต่ยังไม่ได้ลายเซ็น
วายตายแล้วผมขอโทษ
เซ็นเองแต่เซ็นพี่ไหม Thank you so much ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อ๋อเป็นโปสการ์ดนะคะไม่ใช่โปสเตอร์ขออภัยค่ะโปสการ์ดเป็นรูปของน้องเนาะอ่ะขออนุญาตถ่ายรูปรวมเนี่ย
อันนี้
Thank you เดี๋ยวนะคะขอหลบก่อนเดี๋ยวเป็นวิญญาณอยู่ในรูปเก่งมากทั้งสองทีมเลยถือว่าเก่งแล้วที่จินตนาการทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมาก Show your show your photo. Yes.
I I I don't have any I don't have any photo.
Okay, thank you. Have any photo?
Why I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  want to show.
Show show your hand. เออโอเค
เดี๋ยวผมต้องถ่ายเดี่ยวกับทีมผมหน่อยสิใช่
อ่าได้เลยได้เลยเขาอยากขอถ่ายเดี่ยวกับพี่
ผมต้องถ่ายถ่ายเดี่ยวด้วยกันก่อน
ถ่ายเดี่ยวก่อน อีกรูปค่ะคุณแม่
แม่
ถ่ายถ่ายเดี๋ยว
ลัคกี้สุดๆอ่าน่ารักที่สุดเออ
ขอบคุณนะครับ
มีของแถมด้วยอะเมื่อกี้อะไม่เป็นไรเนาะข้างล่างเดี๋ยวเราก็ได้ benefit กันเนาะ
ครับ
อุ้ยพี่ขออนุญาตหลบก่อนงงตอนนี้งงแล้วอ่ะโอเคเสร็จแล้วให้น้องพัก